คุณเคยไหม เจอคนที่พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจตลอดเวลา ไม่เคยยอมแพ้ในข้อถกเถียง หรือบางคนที่เหมือนต้องถูกเสมอ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือใหญ่ เขามักจะต้องมีคำอธิบายไว้เสมอ ว่าทำไมตัวเองถึงไม่ผิด ในสายตาคนอื่น คนแบบนี้อาจถูกมองว่าอีโก้สูง แต่ในทางจิตวิทยา ความจริงเบื้องหลังพฤติกรรมนี้มันลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เห็น คำว่าอีโก้ในภาษาจิตวิทยาไม่ได้หมายถึงความหยิ่งอย่างเดียว มันคือกลไกที่ปกป้องตัวตน เป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นเพื่อป้องกันความรู้สึกเจ็บ ความกลัว และความไม่มั่นคงในใจ อีโก้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครอยากอวดดี แต่มันเกิดขึ้นเพราะครั้งหนึ่งในชีวิต เขาเคยรู้สึกด้อยค่าอย่างรุนแรง บางคนเคยถูกมองข้าม ถูกทำให้รู้สึกว่าเสียงของตัวเองไม่มีค่า บางคนเติบโตมาในบ้านที่ต้องพยายามเก่ง เพื่อให้คนอื่นยอมรับ และบางคนเคยรู้สึกว่า ถ้าไม่แข็งแรง เขาจะโดนเหยียบ ดังนั้นอีโก้จึงค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นจากความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจ กลัวจะถูกดูถูก กลัวจะถูกมองว่าแพ้ กลัวว่าถ้าเปิดเผยความอ่อนแอจะไม่มีใครเห็นค่าอีก ในมุมหนึ่ง คนที่มีอีโก้สูงคือคนที่ปกป้องตัวเองเก่งมาก เขาอาจจะดูเหมือนพูดแรง แสดงออกว่ามั่นใจ แต่จริงๆ แล้วข้างในเขากำลังกลัวสิ่งเดียวกันกับคนที่ดูอ่อนโยนที่สุดในโลก กลัวว่าจะไม่พอ ในความเป็นจริงทางกายภาพของชีวิต มนุษย์ทุกคนมีระบบป้องกันตัวทางจิตใจเหมือนกับร่างกายที่มีระบบภูมิคุ้มกัน ถ้ามีไวรัสมา เราก็สร้างแอนติบอดี ถ้ามีคำพูดที่ทำให้รู้สึกแย่ เราก็สร้างอีโก้ขึ้นมาป้องกันตัว แต่สิ่งที่ต่างกันคือ บางคนรู้ตัวว่าอีโก้คือกำแพง ในขณะที่บางคนกลืนมันเข้าไปจนคิดว่ากำแพงนั้นคือส่วนหนึ่งของตัวเอง คนที่มีอีโก้สูง มักจะเชื่อว่าตัวเองต้องควบคุมสถานการณ์ เพราะความรู้สึกว่าควบคุมได้เท่ากับปลอดภัย เขาไม่อยากรู้สึกอ่อนแอ ไม่อยากให้ใครมองเห็นว่าจริงๆ แล้วเขาก็ไม่มั่นใจ จึงเลือกที่จะพูดเสียงดังขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้น หรือบางทีก็ปิดใจไม่ฟังเลย แต่ลองสังเกตดีๆ นะคะ เวลาคนที่อีโก้สูงเจอกับสิ่งที่กระทบใจจริงๆ เขามักจะเงียบกว่าคนอื่น เพราะสิ่งที่เขาเงียบไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะเขากำลังต่อสู้กับเสียงข้างในตัวเอง ในแง่ของจิตวิทยา สมองของคนเรามีส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลา มันคือศูนย์กลางของการตอบสนองต่อความกลัวและการถูกคุกคาม คนที่มีอีโก้สูง มักมีอะมิกดาลาที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ เขารับรู้การวิพากษ์วิจารณ์หรือความเห็นต่าง ว่าเป็นการโจมตี ไม่ใช่แค่ความเห็นเฉยๆ เพราะฉะนั้นสมองจะสั่งให้ป้องกันทันที ด้วยการโต้แย้ง ปิดใจ หรือบางทีก็ยกตัวเองให้สูงกว่าอีกฝ่าย คุณอาจเห็นเขาทำเหมือนไม่แคร์ แต่จริงๆ แล้วทุกคำพูดที่กระทบใจ เขาได้ยินหมด และบางครั้งมันก็ฝังลึกกว่าที่คุณคิด ในความเป็นจริงทางกายภาพของชีวิต คนที่มีอีโก้สูงเหนื่อยกว่าที่คิดมาก เพราะเขาต้องรักษาภาพตัวเองไว้ตลอดเวลา ร่างกายของเขาจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนมากกว่าปกติ ในสถานการณ์ที่รู้สึกถูกท้าทายทำให้เขาอยู่ในภาวะตื่นตัวตลอดเวลา และเมื่ออยู่ในภาวะนั้นนานๆ สมองจะเหนื่อยล้า แต่ใจกลับไม่รู้จักพัก และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ อีโก้ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันคือกลไกเอาตัวรอด ในวัยเด็กมันช่วยให้เรายืนได้ในโลกที่โหดร้าย แต่เมื่อโตขึ้น ถ้าเราไม่รู้จักวางเกราะลงบ้าง มันจะเป็นกรงที่ขังเราไว้จากความสัมพันธ์ดีๆ
เพราะอีโก้จะคอยบอกเราว่า อย่าอ่อนแอ แต่หัวใจกลับโหยหาการเข้าใจ อีโก้จะทำให้เราพูดว่า ฉันไม่แคร์แต่ในความเงียบเรากลับคิดถึงคำพูดของคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำอีก อีโก้จะทำให้เรายืนได้อย่างสง่างามในที่สาธารณะ แต่ร้องไห้อย่างลับๆในที่ที่ไม่มีใครเห็น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self defense persona บุคลิกปกป้องตัวเอง มันไม่ผิดเลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเหนื่อยกับการต้องปกป้องตัวเองตลอดเวลา นั่นคือสัญญาณว่า หัวใจอยากพัก ในความเป็นจริงทางจิตใจ คนที่อีโก้สูง มักมีความรู้สึกไวมากกว่าคนทั่วไป เขาเจ็บง่าย รู้สึกมาก แต่เขาเลือกจะไม่แสดง เพราะเขาเคยรู้สึกว่าการแสดงความอ่อนแอมันไม่ปลอดภัย แต่เมื่อเวลาผ่านไป การกดความรู้สึกไว้ทำให้เกิดความตึงเครียดในภายใน และสิ่งนั้นจะกลายเป็นระยะทางทางใจที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเขาเข้าถึงยาก แต่คุณรู้ไหมคะ คนที่อีโก้สูง บางครั้งก็ไม่ได้อยากชนะใครเลย เขาแค่ไม่อยากแพ้ในใจตัวเอง เขาไม่อยากยอมรับว่าตัวเองกลัว ไม่อยากพูดว่าคิดถึง ไม่อยากแสดงความเสียใจ เพราะการพูดออกมา มันทำให้เขารู้สึกเปลือยเปล่าเกินไป เหมือนต้องยืนอยู่กลางที่โล่งโดยไม่มีเกราะป้องกัน แต่น่าแปลกที่ในความแข็งแกร่งนั้น มักจะมีความอ่อนโยนแอบซ่อนอยู่เสมอ คนที่อีโก้สูงมักจะใจดีในจังหวะที่ไม่มีใครเห็น ช่วยเหลือโดยไม่พูด ชื่นชมโดยไม่แสดงออก รักโดยไม่กล้าบอก เพราะกลัวจะเสียศักดิ์ศรี ในทางชีววิทยา ร่างกายของเราจะไม่สามารถอยู่ในสภาวะป้องกันได้ตลอดเวลา เพราะร่างกายต้องการสมดุล ดังนั้นวันหนึ่ง ไม่ว่าใครที่อีโก้สูงแค่ไหน เขาก็จะมีช่วงเวลาที่เกราะเริ่มบางลง บางทีอาจจะเป็นตอนป่วย ตอนเสียใจ หรืออยู่กับสัตว์เลี้ยง หรืออยู่กับคนที่เขาไว้ใจที่สุด และในช่วงเวลานั้น คุณจะได้เห็นตัวตนจริงที่เปราะบางและน่ารักที่สุดของเขา สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่อีโก้สูงไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีหัวใจ แต่เขาแค่ไม่แน่ใจว่า ถ้าเปิดใจออกมาแล้ว ใครจะอยู่ตรงนั้นเพื่อรับมันไว้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีใครในชีวิตที่อีโก้สูง อย่าเพิ่งเกลียดเขา ลองมองเขาในมุมของคนที่กำลังต้องการแผลเก่า อีโก้ของเขาอาจจะดัง แต่เสียงที่เขาอยากให้ใครได้ยินจริงๆ กลับเบามาก เสียงที่บอกว่า ฉันแค่ไม่อยากรู้สึกไร้ค่าอีกแล้ว และถ้าคุณเป็นคนที่รู้ตัวว่าอีโก้สูง ขอให้รู้ไว้นะคะ ว่ามันไม่ได้ผิดเลย มันเป็นเพียงกลไกของความเข้มแข็งที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอดในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่เมื่อวันนี้คุณปลอดภัยแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องถือเกราะไว้ตลอดเวลาอีกต่อไปแล้ว คุณสามารถค่อยๆวางมันลงได้บ้าง ไม่ต้องรีบ เริ่มจากยอมรับว่า ฉันก็กลัวเหมือนกัน หรือพูดว่า ฉันเสียใจนะ เท่านี้คุณก็เริ่มคืนอิสระให้หัวใจของตัวเองแล้ว เพราะสุดท้ายอีโก้ไม่ใช่ศัตรูของเรา มันคือเด็กคนหนึ่งในใจ ที่ยังอยากได้รับการยืนยันว่า ฉันมีค่า แม้จะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม และในวันที่คุณเริ่มเข้าใจมัน คุณจะพบว่าการยอมแพ้ในบางครั้งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการยอมให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์อีกครั้ง
แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ต้องพูดให้ชนะ ต้องถูกเสมอ ไม่ยอมให้ใครเห็นว่ากำลังเหนื่อย แต่ในใจลึกๆ คุณก็แค่ต้องการให้ใครสักคนเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น อาจไม่ใช่เพราะคุณอีโก้สูง แต่อาจเป็นเพราะคุณเคยต้องเข้มแข็งเกินไปมาเป็นเวลานานก็ได้นะ ลองเล่าให้ฟังได้ในคอมเมนต์นะคะ ว่ามีช่วงเวลาไหนในชีวิตที่คุณรู้สึกว่าอีโก้ของตัวเองทำให้คุณพลาดอะไรไปบ้าง หรือบางทีอีโก้นั่นเองอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณรอดมาได้ถึงวันนี้ก็ได้นะ